สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ World Weekend ข่าววันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับผมจิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ เมื่อเวลาที่ท่านผู้ชมป่วยนะครับ แน่นอนว่าท่านผู้ชมก็ต้องไปหาหมอ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับมีหลายคนที่ไม่ต้องป่วยก็ไปหาหมอกันแล้ว เขาไปทำให้ใบหน้านะครับรวมถึงรูปร่างของตัวเองดูดียิ่งขึ้น วันนี้นะครับคุณสิริรักษ์แสงจันฉายจะพาไปพูดคุยกันนะครับกับศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงในระดับสากล ถึงวงการการศัลยกรรมความงามในเมืองไทย ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นอันดับที่ 1 ในภูมิภาคอาเซียนแล้วครับ
อิทธิพลจากสื่อต่างชาติเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้คนหลายคนต้องการที่จะทำศัลยกรรมกันมากขึ้นนะคะทำให้คนจากหลายประเทศในอาเซียนและก็เอเชียเองต่างหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะทำศัลยกรรมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนาม ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาเตียวตรานนท์ผู้ก่อตั้งสถาบันศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งความงาม PAI มองว่าคนไข้จากประเทศในกลุ่มอาเซียนเชื่อถือในฝีมือแพทย์ไทยอย่างมากเนื่องจากมีกระแสปากต่อปากที่บอกว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาดีและมีการบริการที่ดีกว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าประเทศอื่นในอาเซียนส่วนใหญ่แล้วคนไข้ในอาเซียนมักนิยมทำศัลยกรรมตาจมูกและหน้าอกเนื่องจากมีอุดมคติในเรื่องความสวยงามที่คล้ายๆกันทั้งภูมิภาคซึ่งหลักๆแล้วคนในแถบอาเซียนจะนิยมทำจมูกมากที่สุด
ผมว่านะฮะ คนที่ ออกมาทาง คนเอเชียจริงๆคือเราไม่พูดอย่างอินโดนีเซียเขาก็จะมีก็หรือมาเลอย่างเงี้ย เขาก็จะมีไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าเผื่อหน้าเขาคมจมูกเขาฐานเขาโด่งอยู่แล้วเขาอะไรอยู่แล้วอันนั้นก็ ทัศนคติมันจะไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเผื่อหน้าแบบของพวกเราเนี่ยทัศนคติไม่ต่างกันหรอกครับคล้ายๆกันนะแต่เพียงแต่ว่าที่เขาฝังใจก็คือฝังใจเขาดูทีวีดารา เขาจะเอาดาราคนนั้นดาราคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมาให้เรานะแค่นั้นนะ
ปัจจุบันอุตสาหกรรมการศัลยกรรมในไทยเริ่มขยายตัวเข้าสู่ประเทศอื่นๆในอาเซียนเนื่องจากสังคมของประเทศนั้นๆเริ่มเปิดกว้างอย่างเช่นเวียดนามซึ่งแม้แต่คลินิกความงามใหญ่ๆในเกาหลีก็ยังอยากที่จะเข้าไปลงทุน
ขณะนี้เรา ก็มี เปิดร่วมสาขาที่เวียดนามนะที่โฮจิมินห์แล้วก็ที่ฮานอย นะครับ
ทำไมถึงเป็นเวียดนามคะ
เพราะว่าตลาดเวียดนามเป็นตลาดใหญ่มาก นะฮะคนตั้งเกือบ100 ล้าน แล้วก็คนเวียดนามเนี่ย conscious กับเรื่อง การปรับปรุงตัวเขามาก และกำลังซื้อสูงคือพวกนี้เขากล้าที่จะ ใช้เงิน กล้าที่จะทำอะไรก็ตาม นะ ทำให้ตลาดนี้ถึงได้บูมมาก
ไทยและประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียนได้รับอิทธิพลจากสื่อเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสื่อทางทีวีจากเกาหลี หลายคนจึงมีความต้องการที่จะผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าตัวเอง โดยมีดาราเกาหลีเป็นแบบอย่าง
เกาหลีนี่อิทธิพลมากนะฮะ ทุก คนเนี่ยทั้งที่ผมก็ทราบดีว่าอย่างลาวเนี่ยเขา ดูละครไทยเยอะนะฮะอย่างเขมรเนี่ยดูละครไทยเยอะซึ่ง ไม่เห็นมีสักคนที่เข้ามาบอกว่าจะเอาจมูกดาราไทย ซึ่งจมูกดาราไทยบางคนเลยสวยๆทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งก็จะทำหรือไม่ทำอันนี้ก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเราพูดถึงว่า เขาก็ดูดีสู้กับเกาหลีได้สบาย นะครับแต่ว่า แปลกที่ว่าทำไมเขาไม่มีใครที่ยาวอย่างเขา
เป็นค่านิยม
นะครับเป็นค่านิยมนี่ก็คือลักษณะ นะครับลักษณะของคนไข้ ในอาเซียน ซึ่งมีอิทธิพลในทีวีมีเยอะ
การศัลยกรรมแปลงเพศนะคะก็เป็นการศัลยกรรมอีกประเภทหนึ่งที่ประเทศไทยของเรามีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยค่ะ ซึ่งนายแพทย์ปรีชาเตียวตรานนท์ก็มองว่าประเทศไทยของเรานะคะนับว่าเป็น medical hub สำหรับการแปลงเพศเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากว่าสังคมเรามีการเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ส่งผลให้วงการแพทย์ของไทยในเรื่องของการศัลยกรรมมีการพัฒนาตามไปด้วยค่ะ
เมื่อผมเริ่มผ่าตัดอันนี้เนี่ยเมื่อ 35 ปีเนี่ย ขณะนั้นไม่มีใครรู้จัก นะเรื่องนี้ แล้วก็ผมเริ่มในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของสภากาชาดไทยเราก็ทราบแล้วว่าสภากาชาดไทยนะ ทุกคนก็ค่อนข้างจะ conservative ข้างในนั้นก็ แต่เราก็โชคดีเรา พัฒนาจนกระทั่งมี ชื่อเสียงมีคนไข้ทั่วโลก นะฮะ จนกระทั่ง กลายเป็นเรียกว่าเป็น medical hub สำหรับ การแปลงเพศ นะพวกลูกศิษย์ลูกหาผมก็ไปอยู่ตามที่ต่างๆก็ เนื่องจากว่าเราโชคดีที่ว่าประเทศไทยเรา สังคมเราผ่อนปลน นะฮะโอนอ่อนนะฮะได้ง่ายก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ พัฒนาการแปลงเพศจนทั้ง เป็นหลักเป็นฐานในปัจจุบันนี้นะ
คุณหมอปรีชา ผู้บุกเบิกการศัลยกรรมแปลงเพศในประเทศไทย ยังพูดถึงสถานการณ์ศัลยกรรมแปลงเพศของประเทศอื่นๆในอาเซียน เช่นเวียดนามเริ่มมีการผ่อนปรนมากขึ้น และกำลังจะอนุญาตให้ศัลยกรรมแปลงเพศได้ โดยรัฐบาลเริ่มมองเห็นว่าเป็นโรคที่เป็นมาแต่กำเนิดที่ต้องรักษา ส่วนทางด้านพม่า กัมพูชา และลาว ยังไม่ผ่อนปรน เนื่องจากสังคมที่ยังปิดกั้น และแพทย์ยังไม่เข้าใจเรื่องการศัลยกรรมแปลงเพศ ในขณะที่อินโดนีเซียและมาเลเซียกำลังจะเริ่มอนุญาตให้แปลงเพศได้เร็วๆนี้ ณัฐชัยเทียนธนู ปัญญาพลกิรติยุทธถ่ายภาพ ศิริรักษ์แสงจันฉาย เนชั่นทีวี รายงาน
และทั้งหมดนี้ก็คือ World Weekend ประจำวันนี้ครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับเข้าไปคลิกไลค์กันที่แฟนเพจของโต๊ะข่าวต่างประเทศที่ facebook.com/ntvworldnews หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับเข้าไป follow พวกเราทาง Twitter ที่ Account ในชื่อเดียวกัน @ntvworldnews ครับส่วนวันนี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ